คุณเคยได้ยินคำว่าระบบอุปถัมภ์หรือเปล่า
เคยได้ยินครับ เป็นการอุปถัมภ์ค้ำจุน ช่วยเหลือกัน สนับสนุนกัน ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ
ใช่แล้ว การอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ หรือปกป้องกันในยามเดือดร้อน โดยไม่ผิดหลักคุณธรรมหรือกฎหมายก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์กลับกลายเป็นเส้นสายที่ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรม และขยายช่องว่างความเหลื่อมล้ำได้
โอ้ย เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ระบบอุปถัมภ์คือความสัมพันธ์เชิงอำนาจหรือการมีสิทธิพิเศษระหว่างสองฝ่าย โดยฝ่ายผู้อุปถัมภ์จะใช้ทรัพยากรหรืออำนาจที่มากกว่าช่วยเหลือค้ำจุนผู้รับอุปถัมภ์เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือความพึงพอใจร่วมกันบางอย่าง
อย่างที่เราเคยเห็นในข่าว การใช้เส้นสายรับคนของตัวเองให้ทำงาน การจ่ายสินบน ให้ของขวัญ สินน้ำใจ เพื่อเลื่อนตำแหน่ง หรือการประเมินงานที่ไม่เป็นธรรม เพราะจะได้อุ้มชูคนของตัวเอง โห แบบนี้ดูไม่มืออาชีพเลยนะ
ที่เห็นชัดๆจากข่าวก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบอุปถัมภ์เท่านั้น เพราะพัฒนาการของระบบนี้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แทรกซึมไปทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจ การบริหารราชการ และการเมือง ระบบอุปถัมภ์ในประเทศไทยมีรากเหง้าจากการจัดการทรัพยากรและอำนาจในสังคมการเกษตร เพราะเราต้องอาศัยกันและกัน เพื่อช่วยกันทำงานและคุ้มครองความปลอดภัย กระทั่งเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านการปกครองประชาธิปไตยจนถึงปัจจุบัน ระบบอุปถัมภ์กลายเป็นเครือข่ายที่เชื่อมการเมืองเข้ากับธุรกิจอย่างแนบแน่น
อย่างนี้ก็แสดงว่าระบบอุปถัมภ์สามารถเกิดได้ทุกที่ทุกมิติเลยสิคะ ทั้งในสังคมทั่วไป ในระบบราชการ หรือแม้แต่ในสนามการเมือง
เริ่มจากใกล้ตัวเราที่สุด ระบบอุปถัมภ์ตามโครงสร้างสังคม แบบญาติพี่น้อง มิตรสหาย และเครือข่ายสังคม ขยับมาระบบอุปถัมภ์ในราชการ เช่น การรับคนเข้าทำงานแบบเส้นสาย ให้ของมีค่าเพื่อผลประโยชน์ การออกกฎระเบียบให้เอื้อพวกพ้อง หรือการเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์ และระบบอุปถัมภ์ทางการเมือง ทั้งการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการโยกย้ายตำแหน่งของข้าราชการระดับสูง เพื่อหวังหาผลประโยชน์ในระดับชาติ การกำหนดนโยบายที่เอื้อประโยชน์กับพวกพ้อง
อ๋อ เริ่มเก็ตแล้วครับ ระบบแบบนี้บางครั้งก็ช่วยให้ทำงานได้ราบรื่น แต่ก็อาจเป็นต้นตอของความเหลื่อมล้ำ เพราะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ทำให้ได้ผลประโยชน์แค่คนของตัวเอง
คอร์รัปชันก็เป็นผลมาจากการอุปถัมภ์ ถ้าปล่อยไปแบบนี้นะ จะต้องสร้างความเสียหายให้กับประเทศแน่ๆ
ดังนั้น ระบบอุปถัมภ์ไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปในทันที แต่เราสามารถทำให้สังคมโปร่งใส ยุติธรรม และเป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้
หยุดอุปถัมภ์แบบไร้คุณธรรมเพื่อสังคมโปร่งใสและพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ
หยุดอุปถัมภ์แบบไร้คุณธรรมเพื่อสังคมโปร่งใสและพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ